เลยกำไว้สามก้อนนี้ที่93
เอา
อืม
โอ้ยมันมาสิหลายไปหนาเถอะบัดนี้
บ่ต้องเอาอย่างว่าเนาะ
เตี้ย เอา
คันมันออกยังค่อยโอยน้ำก้นเฮา
<laughs> คันมันออกค่อยโอยน้ำก้น
เออ
เออ
มา
ตอง
สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ปีใหม่เลยกูต้องการเนี่ยเมษาแม่เนาะ
นี่ก็ตกปีใหม่ไทยเนาะ
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย
ปีใหม่ไทย สงกรานต์
4
847
8 4 7
แม่นบ่ 847เลขทูปมัน ถ้าตัดเล่นก็ ถืออยู่แล้ว87
จากหน้าจากหลังมาโดนเลย
อืม
บ่ดังนี่ไปใส่มาติ
เฮาเคยตัดเนาะตะกี้เนาะ
เนี่ย
ครับ
เคยตัดเอาตัวกลางตัวหยังออกบางเที่ย
ภูมิหมู่นี่เลขทูปนี่
มักจะเข้าเนาะ
แม่นสามตัวก็เคยเข้ามาแล้ว
ผมต้น ผมต้นโกเนี่ย
เขาหลายเที่ยแล้วสามตัวนะ
ภูมิต้นโก
ผมต้นโกโกโกเนาะนี่
ได้จุดแล้วแม่นบ่ งวดนี้ได้จุดยัง
จุดแล้วของเก่านี่ล่ะ
จุดแล้ว จุดแต่มื้อหึง
อืม
จุดเมื่อคืนนี่
จุดเมื่อคืนนี้
ว่าไปนั่งสวดมนต์จนแสบตา
<laughs> คนถูกเข้าตาดิ
ได้แล้วเนาะเอาไว้ก่อนเลขทูปมาถามเรื่องความฝันก่อนเพราะว่า
ฝันดูบ่
ฝันเราความฝันของเราปกติก็
ฝัน
ฝันแม่นคือกัน เดี๋ยวเลขทูปก็ไปเบิ่ง
ความฝันนั่นไก่ตาย
ฝันว่าจังได ฮะ
ไก่ตายแม่หนึ่ง ลงมาแล้วจับเบิ้ง เลยตีให้90 91
ไก่ตาย แม่หนึ่ง
แม่หนึ่ง
แม่ต้องตีเป็น90กับ91ติ
90กับ91
เขียนเลยเนาะ
ไก่ตีเป็นเก้า
ไก่เราก็สิว่าเก้า
ไก่เก้า มันตายเป็นศูนย์
ตายกับศูนย์
ตายกระสุน
แล้วก็91นี่ตายตัวหนึ่ง มันสิบ่ออก901บ่
เอาจากแล้วดึงเอา
ดึงเอาดึงใส่กันเอาเนาะ แต่ว่า แม่ต้องให้90กับ91แค่นั้น แต่ไป นั่นใส่กันเอาหรือผู้ใดสิตีเป็นอย่างอื่นก็ตีไปเนาะ
ฝันสำนันบ่ให้ตอง ฝันสั้นๆแค่นั้นติ
ขึ้นหลังไอ้ฝันเขาปืนยิงกันปังปังตายสอง เลยเขียนให้ 8880
ขึ้นหลังมาฝันว่าได้ยิงกันระบาด
คือขึ้นหลังติดกันมานั่น
โอ้ขึ้นต่อกันมาเลยฝันต่อ
เลือดฟองแดงใจไว้นั่น
โอ
อืม้
คันเห็นเลียดนี่เป็นว่าโชคดีเด้แต่เก่าสิมีโชคบ่
นั่นเลยเลือดเงินใบแดงหมดแล้ว
อืม
ยิงกันมาติยิงแบบไหน เป็นทหารไปรบกันแบบไหน
บ่ไปยิงบ้านเดียวกันนี่ละ จักว่าเครียดหยังกันออกถือปืนออกไปยิงปืนแบบมัก ลูกโม่บักอ้นต้นใหญ่ๆแม่
อืม
ลำกล้องสั้นๆน่ะอ้นต้น ไปแล้วยิงปังปังตายสองว่าถึงยิงเฮียนนั่นล่ะสองคนนั่นล่ะ
บาด
เลย
ผู้ไล่ตัวน่ะ
บัดตายแล้วไปเบิ่งเพิ่นแม่นเฮียนอื่นผู้หนึ่งเฮียนนั่นผู้หนึ่ง
ยิงผิดตัว โอ้ย
นี่มันจะออกบ้านเลขที่เขา88บ้านเลขที่มักวี่ก็มีแต่ว่า โอ้ย เอาสิเอาบ้านเลขที่เฮาละเว้ยเพิ่นว่า เอาตัวบ่ได้ว่ากันได้ดอก
โอ้ไปแก้ความฝันให้เพิ่นฟังแล้ว
เออ
บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะบ้านนี้
ของหมกวี่ 88
โอ้ เอา
เลขธูปตัวใดก็
เลขธูปเดี๋ยว เอาความฝันก่อน เอาอันเนี่ย ฝันคืนที่สองเนี่ย ฝันว่าไปยิงเขาเนี่ย
เออ
ตีเป็นตัวใด
เออ เขายิงกัน
โอ้ เขายิงกัน
เออ ปืนแปด ยิงสองเทื่อกับ 88 ตะที เออ อันมักตายก็ 02 กับ 08 ติ
80 ติ
เออ 80 กับ 82 คือหั่นเนาะ
เอา
เออ
มันสิ 20 นำอีก ตายสองอะ
ตายสอง เดี๋ยวใส่อยู่บ่ล่ะ
เอา เดี๋ยวผมเขียนอันนี้ 80 กับ 82 88 ที่บ้านเลขที่เขียนแล้ว
แปดนั่นเป็นปืน เออ ยิงสองเทื่อ มัน 88
เนี่ย ผมเขียนแล้ว
มันบ่ล่ะ ยิงสองโป้ง
เอาซ้ำนี่บ่
เออ ซ้ำมันละ 82 88 80 คือบ่มี เออ นั่นเด้ มันก็ถืกหมด
เขียนแล้ว ผมเขียนแล้วเด้ล่ะ
เออ
เอาบาดนี้
ถืกหมดแล้ว
อันนี้ฝันสองคืนเนาะ
เออ
คืนสามฝันอีกบ่
คืนที่สอง คืนที่สามบ่ได้ฝัน
บ่ได้ฝัน จุดธูปเลย
โอ้ คืนที่สามนี่มันคือได้กำทองมันแล้ว
เออ นั่น ฝันว่าบ่ฝันอีกแล้ว
แต่ว่าจะบ่เว้าเอานะ
เอา
มันกำทองนึงไปจกจอมปลวกน่ะนะ ทองไหลเละๆ ดังเงาๆ มันใส่มือ มันหอบออกมาที่นี่
โอ้
ก็เลยไปหยิบเอาของมันสามก้อนน้อยๆ นั่น
ถืกแล้วละ คันว่าจั่งซั่น สามก้อนก็สิเป็นศูนย์คือเก่าตัว
แต่ว่าเจ้าของบ่ตีเป็นเลข
โอ้
เออ กำทองนั่นมันคือกำก้อนขี้เท่านั้นในความคิดนะ
โอ้
เลยบ่ตีเลข
ถ้ามันตีเป็น ถ้าตีก็สิได้ 90 นั่นล่ะ กำกับเก้า
เออ
เอา
เลยกำไว้สามก้อนนี่ที่ 93
เอา โอ้ มันมาสิหลายไปหนาเถอะบัดนี้
บ่ต้องเอาอย่างว่าเนาะ
เตี้ย
เอา คันมันออกยังค่อยโอยนำก้นเฮา
คันมันออกค่อย บ่ฟังสิ บ่เขียนให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
93 มันนะ
เออ
93 ถ้ามันออกค่อยโอยนำก้น
เออ
เออ
แต่ 90 น่ะมีอยู่
เออ
90 91 เด้
มี 90 91 เขียนแล้ว 80 เขียนแล้ว 82 เขียนแล้ว 88 เขียนแล้ว บัดนี้เลขธูปบัดนี้
เลขธูป
จุดได้
จุดได้ 500
จุดมื้อ โอ้ย คือว่า
จุดเมื่อคืนนี่ละ
500 พะนะ
มันเคยออกอยู่เด้ 500 นั่นน่ะ
แม่นบ่
เออ เลขมันเคยออกอยู่เด้ 500 นั่น
มันจุดได้จังซั่นก็สิเขียนตามนั้นตัวเนาะ อย่าลืมเด้อเลขธูปนี่ งวดว่างหันนี่ 847 มันออก 87 มันบ่
แม่น
ออก 687
ออก 47
ฮะ
ออก
87
87
งวดว่าหันน่ะ
แม่นบ่วะ
ครับ
นิดหน่อยมันบ่ออกเด้อนี่หมู่เฮ็ดไว้ให้ได้เท่านี้ละ
เอาพ่อใหญ่ตองเด้องวดวันที่ 16
ได้ล่ะยกขึ้นเลยนะ
อู้สูงสบาย
ถึงบ่
เอานั่นละ
เอาพอได้พอดีครับชัดเจนจะบะเชงแล้ว
แคปเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแคป
ทั้งความฝันทั้งเลขธูป
คือสิบ่ได้อธิบายหยังหลายดอกเพราะว่าเว้าในช่วงเขียนแล้ว
บอกไปเบิดแล้วพี่น้องแคปเอาตัวเลขเอา
อย่าลืมเด้อเลขธูปเป็นเลขจังใดบุเป็นตาออกยากแต่ว่าก็บ่แน่แล้วเนาะ500ธูปยังอยู่บ่จุดเมื่อคืนนี่
ยังอยู่เบิ่งอยู่
โอ้เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเอาบัดนี้
แต่ว่าหักออกตัวหนึง
หักตัวใดออก
หักตัวใต้หักตัวท้าย
ธูปหักอ่ะ
เออธูปมันหักหักตัวท้าย
อ่ะเดี๋ยวก็พาพี่น้อง
50ก็ได้
พี่น้องแคปได้แคปเลยนะครับ
ออก050ด้วยมัน
050นี่สิก็ได้แล้วแต่เพิ่นสิสลับเอาเนาะ
เออตัดเอา
หรือว่า0550นี่สิก็ว่าไป00นี่ก็เอาไว้น้ำเนี่ยเพื่อมันออกเอาพอแล้วดูแล้วเอาบาดเนี่ยให้พรปีใหม่
รับศีลรับพรปีใหม่ตัวเฮา
เอาว่าจังไงเนาะ
ว่าเล่นว่าถึงดีดีตัว
เอาพี่น้องรับศีลรับพรน้ำ
พ่อสิแถมพรให้ชัยโยสิทธิโชค ขอให้พวกหมู่เจ้าหายห้อนอยู่เย็น อย่าได้มีเข็นของอันตรายดอกว่าพาใส่ละหอดใส่ละนั่นละตาเห็นของอันตรายมาพาปรารถนาอยากได้ให้ไหลซ้อนมันปรุงซ้อนความทุกข์กายทุกข์ใจให้ลังนี้นอกเสียเสียงไปให้เมิดให้เกลี้ยงทั้งวงวานโคตรหมู่เหลือแต่สุขเท่านั้นเสถียรมันอยู่ยืนอายุวันโนสุขังพลังดื้อ
สาธุสาธุสาธุ
รับพรปีใหม่จากปู่ฤาษีต๋องครับหรือว่าพ่อใหญ่ต๋องเนาะผู้เฒ่า
คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้นตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและก็มีสิทธิ์หลุดการลงทุนมีความเสี่ยง 100% เต็มโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม